Focus Screen Clear หอม กลิ่นคล้ายๆ bamboo เหนียวไปหมดเลย
คลีน
มันลุก เหนียวปึ๊ดเลยอ่ะ ดูเลยเวลากินอะไรแต่ละอย่างนะน้ำจงน้ำจิ้มแบบนี้แล้วแบบว่า ชอบจับมือถือหยิบกินไปด้วยเพลินๆจับมือถือมือถือก็เหนียวปึ๊ดเลยเหนียวปึ๊ด ต้องใช้นี่แล้วล่ะ Focus Screen Clear น่าจะช่วยได้ดี ต้องช่วยได้แล้วล่ะเหนียวปึ๊ดเลยตายแล้ว แทนที่มาใช้ที่ช่องทิชชู่เปียกนี่ Focus Screen Clear หอมด้วยนะสดชื่นรื่นรม เช็ดหน้าเช็ดตาดีกว่าเช็ดนี่ก่อนดีไหมเช็ดนี่ก่อน พอเช็ดนี่เสร็จแล้วใช่ไหม ก็มาเช็ดนี่ นี่ นี่ Focus Screen Clear นี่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 เนี่ย เนี่ยเช็ดให้หมดเลย มีกี่ซอกกี่มุมนะ แล้วเสร็จแล้วก็นี่ เช็ดขอบกระด้งนะขอบกระด้ง เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บเลย Focus Screen Clear เนี่ย มีส่วนผสมของเอทิลแอลกอฮอล์